ผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม KeyLimePie นะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับแอปดาวน์โหลด BitTorrent นะครับที่เจ๋งๆใน Android นะครับ ซึ่งมันชื่อว่า tTorrent นะครับผม ผมก็เอาไว้ใช้ดาวน์โหลดไฟล์ BitTorrent ต่างๆนานานะครับ เยอะมาก หมายถึงว่าโหลดมาหลายครั้งก็ไว้ใจมันนะครับผม ก็คือมันโหลดได้เต็ม speed เน็ตมากกว่า MuTorrent หรือ uTorrent นะครับไอตัวนั้นผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม อ่ะแท็บแรกเลยนะครับ ผมก็จะอธิบายแบบเขาเรียกว่าสรุปรวบยอดนะครับ รายละเอียดอะไรที่มันเหลือเฟือเหลือเฟือแบบยาวๆ ผมจะไม่พูดถึงนะครับ เดี๋ยวจะงงงพางงไปหมดนะครับแท็บ all นะครับแท็บแรกนะครับ มันก็จะมีตรง all downloading complete แล้วก็ checking แล้วก็ pause นะครับ ตรง all ก็คือการดาวน์โหลดทั้งหมดที่เราดาวน์โหลด อัปโหลดหรือโหลดเสร็จอยู่นะครับ ตรง downloading ก็คือเฉพาะการดาวน์โหลด ตรง complete ก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็ checking ก็คือกำลังเช็คสถานะไฟล์อยู่นะครับ แล้วก็ pause คือพักการทำงานไว้นะครับ อ่า แล้วส่วนต่อไปนะครับก็คือที่เป็นขยับขยับตัวเลขเล็กๆตรงนี้นะครับ ชี้ขึ้นชี้ลง อันนี้คือ speed ของเรานะครับ speed เน็ตของเรา หมายถึงว่าเวลาดาวน์โหลดหรืออัปโหลดนะครับ แล้วก็ free space ก็คือพื้นที่ว่างในเครื่องเรา ในที่นี้ผมก็มี ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิกนะครับ แล้วก็แท็บ Search ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถค้นหาไฟล์ BitTorrent ได้นะครับ จากตรงนี้นะครับ แต่ก็ต้องติดตั้ง Torrent Search ก่อนนะครับผม ครับมันก็จะโหลดมาให้เลยนะครับ แล้วก็กดติดตั้งไปนะครับผม ก็สามารถพิมพ์หาได้จากตรงนี้ เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังนะครับ ตอนท้ายๆคลิป แล้วก็ตรงรูปโฟลเดอร์อันนี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดของเขาเรียกว่าถ้าเรากดเข้าไปนะครับ ก็สามารถไปหาไฟล์ magnet link นะครับเอ้ยไม่ใช่ magnet link สิต้องเรียกว่าไฟล์ torrent ที่มีนามสกุล torrent จากตรงนี้ แล้วกดโหลดได้นะครับ อาร์ เอส เอส feed ตรงนี้นะครับ ก็คือส่วน feed ข่าวต่างๆ นานา add feed อะไรได้ด้วยนะครับผม ซึ่งในที่นี้ก็ไม่ขอพูดถึง เพราะมันไม่เกี่ยวกับการโหลดของเรานะครับ ก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันนะครับ แล้วก็ สาม จุดบนตรงนี้นะครับ add magnet link อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการ add link ยู อาร์ แอล นะครับ ก็ไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้วสำหรับบางคนนะครับ ก็ใช้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะมักจะค้นหาเลยนะครับ แล้วก็มักจะโหลดจากไฟล์นามสกุล torrent มากกว่านะครับ ตรง setting นะครับก็จะเข้าเป็นการตั้งค่านะครับ about ก็จะเป็นการบอกรายละเอียดของ change log หรือเขาเรียกว่า about lib torrent นะครับ open S S L หรืออะไรต่างๆนานานะครับ ถ้าเรากด change log ไปก็จะบอกรายละเอียดหรือเวอร์ชันมานะครับว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ตรง help help ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือต่างๆนานานะครับของแอปนะครับ introduction อะไรต่างๆนานาวิธีโหลดอะไรอย่างนี้นะครับ บอกรายละเอียดนะครับว่าอะไรเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ กดแท็บแชร์นะครับ ก็จะเป็นการแชร์แอปนะครับ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ แชร์แอปไปที่ สื่อต่างๆนะครับ เช่นสังคมออนไลน์อะไรอย่างนี้นะครับ shutdown ก็จะเป็นการกดปิดแอปนะครับ ถ้าจะกดปิดโดยสมบูรณ์ก็สามารถกด shutdown ตรงนี้ได้นะครับ หรือไม่ก็ลากไซ ลากข้างบน notification bar ลงมานะครับ แล้วคุณจะเห็นที่เป็น notification ของ BitTorrent นะครับ tTorrent ก็กดลากออกมาเลยนะครับ มันจะมีคำว่า shutdown ตรงนี้ กดไปครั้งหนึ่งได้นะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เข้า setting ก่อนนะครับ อย่างแรกเลย จะอธิบาย setting ก่อน ตรง set max active download นะครับ ก็สามารถเซตค่าการดาวน์โหลดนะครับ ว่าดาวน์โหลดสูงสุดของเราจะดาวน์โหลดกี่ task นะครับ กี่การทำงาน เช่นเราจะดาวน์โหลด สอง ไฟล์ภายในเวลาเดียวกัน หรือ สาม ไฟล์ สี่ ไฟล์ ก็กดตรงนี้แล้วก็กดตกลงนะครับ อ่า หรือถ้าต้องการ speed เต็มๆ โหลดไฟล์เดียวเร็วๆ ก็หนึ่ง torrent ก็พอนะครับ แล้วก็ set max active seed นะครับ อันนี้คือ seeder นะครับ seeder คือผู้เขาเรียกว่า <coughs> เอาไฟล์มาแบ่งๆกันนะครับ คล้ายๆแบบผู้ส่งครับ คิดดูง่ายๆอย่างนั้นแล้วกันครับ ขออธิบายอย่างนั้นเลยนะครับ คล้ายๆผู้ส่งไฟล์นะครับ seeder คือผู้แบ่งไฟล์แล้วส่ง แต่ reacher คือผู้ดูดไฟล์นะครับ ถ้า seeder เยอะยิ่งดีนะครับผม ก็ต่ำสุดก็คือหนึ่งนะครับ ค่า default มันให้มา แต่ในที่นี้ถ้าหนึ่ง seed เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะโหลดผ่านหรือเปล่านะครับ เพราะมันแบบ ผมเคยโหลดนะหนึ่ง seed แบบเรียกว่าสองชาตินะครับ เสร็จ <laughs> โอ้โห แบบความเร็ว speed นี่มันไม่เต็ม speed เน็ตมันช้าแบบเต่าเลยครับ เต่าเรียกพี่นะครับ โอ้ยตรง set engine นะครับ ก็จะเป็นไอ้ search engine ใช่หรือเปล่า search engine <laughs> พูดผิดละนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ การเซตแบบเขาเรียกว่าเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่ดาวน์โหลดนะครับ เช่น Kickass Torrent Extra Torrent อะไรอย่างนี้นะครับ Kickass ก็ดีครับ มี Torrent เยอะนะครับ แล้วก็ Pirate Bay ได้ด้วยนะครับ ในที่นี้ก็เลือกเป็น Extra Torrent นะครับ ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ <coughs> ตรง mix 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 อ่านว่า mix หรือเปล่านะ mix อย่างนี้นะครับ mix setting นะครับ ก็จะเป็นส่วนรายละเอียด directory เรากดเข้าไปนะครับ ก็จะแท็บแรกนะครับ ก็จะเป็น set save directory ก็คือส่วน save file นะครับ สามารถเซตตั้งค่าจากข้างบนได้ด้วยนะครับผม ไปโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ ที่ไม่ใช่โฟลเดอร์เขาเรียกว่า slash sd card slash torrent นะครับ ก็ได้ หรือสร้าง new folder หรือกด select จากตรงนี้ก็ได้นะครับผม อืม ก็คือ part ที่ save ไฟล์นั่นเองครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมา ส่วน move complete torrent แล้วก็ watch incoming อันนี้ผมไม่ขอพูดถึงนะครับ เพราะมันอาจจะยาวนะครับ แล้วก็ run media scanner อันนี้ก็จะเป็นส่วนการอันนี้ที่เราดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วมันจะ run media scanner ครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งแนะนำให้ติ๊กถูกไว้ก็ดีอยู่แล้วนะครับ แท็บต่อไปคือ Network Setting นะครับ ก็จะเป็นส่วนรายละเอียดเขาเรียกว่า Network Usage นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ Wi-Fi อย่างเดียว หรือ Wi-Fi กับ WiMAX only นะครับ หรือ Any Available Connection นะครับ ถ้าใช้ สามจี เอาไปโหลดบิตนะครับ <laughs> ซึ่งซึ่งไม่มีใครใช้ สามจี ไปโหลดบิตแล้วนะครับ เออ แต่ถ้าจะใช้ก็โอเคนะครับ ก็สามารถติ๊กเป็น Any Available Connection ได้นะครับ หรือถ้าใช้ Wi-Fi อย่างเดียว ก็กด Wi-Fi only นะครับ หรือ Wi-Fi กับ WiMAX ก็ Wi-Fi and WiMAX only อ่า ก็เข้าใจกันนะครับ แล้วก็ Download Limit นะครับ สามารถ set limit ได้นะครับ ว่าสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่นะครับสำหรับบางเขาเรียกว่าที่ทำงานก็จะกำหนดไว้นะครับว่าเช็คว่าใครโหลดบิต เพราะ Resource มันจะร่วงนะครับ เขาเรียกว่า Resource Network ในเครือข่ายมันจะ down ทันทีนะครับ เราก็สามารถเซตได้นะครับ เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าไม่ให้เขาตรวจพบนะครับ ว่าเราโหลดบิตอยู่ สามารถเซตแบบ สามสิบห้า เค บี ต่อ S อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สูงสุดจะไปถึงเท่าไหร่นะ ห้าร้อย หรือเปล่า เห็นแวบๆโอ้ยไม่ใช่ ห้าร้อยอะ มากกว่าอีก โอ้โห แบบเยอะ โอ้โห ปาดเลื่อนแบบตาลายแล้วตอนนี้ สูงสุดคือเป็นพันเลยนะครับ อืม ห้าพัน เค บี ต่อ S แต่ในที่นี้ก็เลือก no limit นะครับ ก็คือเอาตามค่าเน็ตที่เราใช้อยู่ทุกวันนะครับ Upload limit ก็สามารถกำหนดค่า upload ได้นะครับ อืม ก็เป็นค่าคล้ายๆแบบ ratio อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ max open connection อันนี้ก็ไม่พูดถึงดีกว่านะครับ แล้วก็ max incoming connection อันนี้ก็ไม่พูดถึงนะครับ เดี๋ยวจะงงสับสนกันไปใหญ่ private privacy นะครับ encryption อันนี้ก็เป็น enable เอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ดี เอช ที อันนี้ไม่ขอพูดถึงนะ <laughs> มันเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ไม่พูดถึงเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ interface นะครับ interface ก็จะเป็นส่วนของ theme นะครับผม interface เป็นเราสามารถเลือกเป็น light ได้ด้วยนะครับ มันก็จะสว่างนะครับ แต่ผมแนะนำให้เลือกเป็น dark นะครับ dark มันจะเขาเรียกว่าไม่กินแบตนะครับ อย่างแรกเลย เพราะโหลดบิตนี้ก็ไม่ต้องใช้แบตอยู่แล้วนะครับ ใช้เปลืองด้วย Force English นะครับ สามารถเลือกเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวได้เลยนะครับผม แต่ need restart app นะครับ ต้องการการ restart app อันนี้ทุกวันนี้มันก็เป็นอังกฤษอยู่แล้ว <laughs> เออสำหรับบางคนมั้งที่เป็นภาษาต่างประเทศนะครับ Label นะครับ ก็จะเป็นส่วนรายละเอียดอย่างอื่น set label อันนี้ label ไม่ไม่ขอพูดถึงดีกว่านะครับ Web Interface นะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องเลย ไม่ไม่เกี่ยวข้อง ใช่หรือเปล่า เอาเวนโหลดหน้าเบราว์เซอร์ <laughs> ซะงั้น อ๋อ transdroid dot org อันนี้ก็ไม่ขอพูดถึงอีกเช่นเคยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะสับสนกันไปใหญ่ ผมแค่แบบคล้ายๆ Review เพื่อให้แบบเน้นการเอามาโหลดอย่างเดียวนะครับ ไม่ขอพูดถึงรายละเอียดเชิงลึกนะครับ เชิงลึกเดี๋ยวไปหากันเอาเองใน Google แล้วกันครับ หรือ Wikipedia ก็ได้นะครับ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมางงงสับสน เดี๋ยวจะมาถามว่าพี่นู่นคืออะไรนี่คืออะไรนะครับ เราจะอธิบายแค่การโหลด notification กันนะครับ ก็จะเป็นส่วน status notification ก็โชว์ status bar นะครับ แล้วก็ expand expand status นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ สามารถเอานิ้วรูด สอง นิ้วรูด สอง นิ้วรูดขึ้นอะไรอย่างนี้ได้นะครับ finish notification ก็ไม่ได้เลือกไว้นะครับ เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ย อาร์ เอส เอส setting มันก็ยังไม่หมด มันก็ไม่ต้องพูดถึง power management นะครับ keep screen on ผมก็เลือกไว้นะครับ เพราะถ้าเวลาคุณปิดหน้าจอโหลดบิต คุณจะโหลดได้ช้ากว่าความเป็นจริงนะครับ คือมันจะอืดมากนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ โหลดไฟล์ทุกอย่างต่างๆนานานะครับ ถ้าไฟล์ใหญ่ๆนะครับ แนะนำเปิดหน้าจอทิ้งไว้เลยนะครับ เพราะทันทีที่ปิดหน้าจอปุ๊บ การทำงานและ resource อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ทุกสิ่งทุกอย่างครับ เครื่อง Android แม่งจะตัดเองอะครับ คือมันจะลดการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นการ save แบตนะครับ ก็จะทำให้การโหลดบิตเป็นไปด้วยความล่าช้า หรือการดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่ๆอืดอย่างกับเต่านะครับ ก็เปิดหน้าจอไว้จะดีกว่า Start at boot อันนี้ก็ไม่ได้ติ๊กไว้นะครับ ไม่พูดถึงนะครับ ก็ Shut down when complete ก็สามารถปิด ปิดอะไรวะ ปิดแอป หรือปิดเครื่องกันแน่วะ <laughs> ปิดแอป น่าจะปิดแอปนะครับ ไม่น่าจะปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ download only when charge นะครับ ก็สามารถกดตรงนี้นะครับ เฉพาะตอนชาร์จ ก็คือเวลาเราชาร์จแบตใช่ไหมครับ เรากดโหลดบิตอย่างเดียว ก็คือไม่ชาร์จนี่ก็ไม่โหลดเลยนะครับ เพราะมันเปลืองแบต Battery Level Limitation นะครับ ก็จะเป็นส่วน ก็เรียกว่า limit ถ้า low battery มากๆ ต่ำกว่าอย่างเงี้ยครับ สามารถเซต battery level ได้ด้วยนะครับ ว่าต่ำกว่าเท่าไหร่จะไม่โหลดบิตแล้วนะครับ เราสามารถเซตเองได้นะครับ สูงสุดคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ค่า default คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Shut down when battery limit reach ก็คือปิดแอปทันทีนะครับ ทันทีที่ battery limit มาถึงนะครับ ในที่นี้ก็ไม่เลือกไว้ โอ้ยหมดแล้วนะครับ อ่ะ ผมอธิบายหมดทุกแท็บแล้ว ในตอนนี้เราก็จะมาทดสอบการโหลดเลยนะครับ ว่ามันจะเต็ม speed เน็ตจริงหรือเปล่านะครับ <coughs> พิมพ์ฝาคายไปนะครับ จะพิมพ์หาอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้แต่ผมในที่นี้ผมขอทดสอบพิมพ์ Far Cry นะครับ โอเค คุณก็จะเห็นนะครับว่าโผล่ขึ้นมาเต็มหน้าเลยนะครับ เยอะแยะนะครับ ตาเหล่ตาลายกันเลยทีเดียว <laughs> แบบจะโหลดอันไหนดีนะครับ นี่คือคำถามที่หลายๆคนถาม แบบอุ้ยมันเยอะอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงผมแนะนำนะครับ ทันทีที่คุณเห็นไฟล์เยอะๆพวกนี้คุณไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะครับ คุณสนใจชื่อไฟล์ก่อนนะครับ ว่ามันตรงกับไฟล์ที่คุณต้องการไหมนะครับ แล้วก็สนอย่างเดียวก็คือข้างหลังนะครับ เช่นเจอไฟล์ที่คุณต้องการแล้วดูตรง seeder นะครับ ตรงนี้นะครับ seeder ก็จะเห็นเล็กๆตรงนี้นะครับ seeder กับ เดี๋ยวขอกด detail detail ได้หรือเปล่า Detail มันก็จะไปโหลดหน้าฝั่งนู้นเลยเหรอ ใช่ จะกด Detail ก็ได้นะครับ มันจะบอกเขาเรียกว่าตรงหน้า Seed นะครับ สอง สองเองนะครับ Leisure สามสิบหก นะครับ Health นี่เข้าหน้าเบราว์เซอร์นะครับ Health แบบ แบบน้อยมากครับ น้อยของน้อยครับ แล้วเราผมแนะนำให้ Seeder เยอะๆเข้าไว้นะครับ Leisure ไม่ควรเยอะนะครับ Leisure เยอะไม่ดีนะครับ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกด Detail ดูนะครับ อันนี้คือ Seeder ต้อง ห้าพัน นะครับ Health โอ้โห แบบ คุณภาพของเขาเรียกว่าชีวิตนะครับ เต็มเลย เต็มหลอดนะครับ สีเขียวอือเลยทีเดียว Leisure หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ Leisure น้อยกว่า Seed นะครับ อันนี้ก็กดโหลดอันนี้เลยครับผม เดี๋ยวจะทดสอบดูนะครับ ว่ามันเต็ม speed เน็ตจริงหรือเปล่านะครับ กดดาวน์โหลดครับผม แล้วก็รอสักครู่หนึ่งให้มันต่อพงต่อ peer แล้วก็เขาเรียกว่าต่อไปทางเซิร์ฟ โอ้โหโคตรเลยเหรอเนี่ย อือหือ ยี่สิบสาม peer ใน สองร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะมันเซิร์ฟนี้มันแบ่งเศษไฟล์ peer ชิ้นไฟล์เป็น สองร้อยห้าสิบ กว่าไฟล์นะครับ โอ้โห เต็ม speed เน็ตแบบ อื้อหือ ทึ่งอ่ะ แบบสุดๆเลยนะครับ เต็ม speed เน็ตที่ผมมีเลย ถ้าใครเต็มมี speed เน็ตมากกว่านี้ มันก็จะเต็ม speed เน็ตนั้นเลยนะครับ โอ้โห เกิน speed เน็ตแล้วมั้งนั่น เมื่อกี้เห็นโผล่มาแบบๆ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า แล้วก็สามารถกดค้างที่ไฟล์ torrent ที่เราโหลดได้นะครับ แล้วก็ สามารถกดตรงนี้ select all นะครับ หรือกด pause การทำงาน ก็หยุดการทำงาน หยุดดาวน์โหลดไว้ได้นะครับ หรือจะ resume เพื่อโหลดต่อได้นะครับ ก็จะเป็นการต่อเซิร์ฟใหม่นะครับ ก็อาจจะโหลดช้าลงนิดนึงนะครับ แล้วก็สามารถลบ ไฟล์ remove ได้นะครับ หรือ delete data เขาเรียกว่า delete download data ได้นะครับ ก็คือไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา หรือ delete data and torrent file นะครับ ก็คือลบไฟล์ที่โหลดมาพร้อมกับไฟล์ torrent ที่มันโหลดนะครับ หรือ delete torrent file อย่างเดียวนะครับ ก็สามารถกดลบได้ แล้วก็ตรงนี้คือ tab force recheck นะครับ ก็คือเช็คว่าไฟล์สมบูรณ์แบบอยู่ไหม มีอะไรขาดตกบกพร่องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ สาม จุดบนนะครับ ก็จะเป็นส่วน re-announce นะครับ ก็คล้ายๆแบบ เช็คประกาศไปทาง host นะครับ ของ bit ว่าเรากำลังจะโหลดไฟล์นี้นะ มี seeder หรือเขาเรียกว่า peer ไหนที่ใช้ได้บ้างอะไรเงี้ย มีมี seeder ไหนปล่อยไฟล์ peer มาบ้างอะไรอย่างงี้นะครับ ก็สามารถ re-announce ได้นะครับ edit tracker นะครับ ก็จะเป็นส่วนการโห tracker บานเลย มันถึงโหลดเร็วไง ให้จะเป็นส่วนการเพิ่มหรือลด tracker ตรงนี้ได้นะครับ ก็สามารถเอา bit tracker อันอื่นมาเพิ่มรายละเอียดเข้าไปตรงนี้ได้ทำให้โหลดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ share magnet link สามารถแชร์เขาเรียกว่าลิงก์โหลดได้นะครับ ถ้าเรากดแชร์ไปมันก็จะสามารถคัดลอกไปที่ clipboard แล้วเอาไป โหลดในคอมต่อโหลดในคอมได้นะครับหรืออะไรได้ ส่วนอันอื่นก็หมดแล้วนะครับ shutdown ก็ปิดแอป Setting ก็ตั้งค่า Help ก็เหมือนเดิมนะครับ โอ้โหโหลดเต็ม speed นะครับ สามารถกด re-announce ได้นะครับ เพื่อเป็นการเช็คหลาย ๆ ครั้งนะครับว่าไฟล์เขาเรียกว่ามีเขาเรียกเซิร์ฟอันไหนปล่อย seeder บ้างนะครับ มันก็จะโหลดให้ ถ้าเราโหลด complete ก็ใช้เวลาแค่ สาม ชั่วโมงเองนะครับ สาม ชั่วโมงกว่าๆ เต็ม speed เน็ตแบบล้นนะครับ พูดเลย แบบสุดๆนะครับ เดี๋ยวลองเช็คไฟล์ดูก่อนนะครับ เข้ากดเข้าไป ก็จะเป็นส่วนเช็ครายละเอียดนะครับ available นะครับ availability ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ แล้วก็ create on ก็คือวันไหนอะไรยังไงนะครับ ก็คือสร้างเมื่อวันพุธนะครับ January ก็คือวันพุธมกราคมนะครับ มกราคมวันพุธที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมา hash ก็คือ เอ็ม ดี ไฟว์ นะครับของไฟล์ create with uTorrent นะครับ อืม ก็คือสร้างโดย uTorrent นะครับ หาว่า create create หรือ create เนี่ย น่าจะ create นะ แล้วก็ comment นะครับ ก็จะเป็นส่วนของรายละเอียดอย่างอื่นนะครับ ที่เจ้าของบิตใส่ลงไปนะครับ ตรงไฟล์นะครับ ก็จะเป็นส่วนรายละเอียดของไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะเยอะทีเดียวนะครับ โอ้โห เต็มเลย อย่างมากนะครับ tracker นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ bit tracker ก็คือส่วนที่เป็นทำหน้าที่แบบคล้ายๆแบบปล่อยไฟล์ให้เรานะครับ ก็จะบอกว่าส่วนเป็นยังไงบ้าง peer เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ มีชิ้นไฟล์เท่าไหร่นะครับ ก็คือ tracker นะครับ peer นี่นี่คือชิ้นไฟล์นะครับ ที่เราดึงมาจาก tracker นะครับ น่าจะใช่นะ ถ้าผมพูดอะไรผิดก็ขออภัยนะครับ <coughs> ก็จะเป็นส่วนรายละเอียดเชิงลึกนะครับ โอ้โห แบบเยอะอะ ดึง tracker กันใหญ่นะครับ ดึง peer กันใหญ่ แล้วก็ piece นะครับ คือชิ้นไฟล์ที่เราได้ในที่นี้ก็ได้แค่ฐานนิดนึงนะครับ โอเค ก็จบการ Review tTorrent แต่เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็เต็ม speed เต็ม resource แบบล้นๆเลยนะครับ โอเค ลบก่อนนะครับ ไม่โหลดหรอก <laughs> ไฟล์มันใหญ่นะครับ shutdown นะครับ ใช้เสร็จแล้วอย่าลืมปิดนะครับผม เพราะมันจะได้ไม่กินแบตเบื้องหลังนะครับ โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม